ที่ Cosmoprime ของเรานะครับก็จะมีนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่าโปรแกรม Cell Regen ครับโปรแกรม Cell Regen ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Autologous Micrografting Technology เพื่อนำมาใช้ในการกระตุ้นรากผมทำให้เส้นผมเส้นเดิมของคนไข้แต่ละคนที่มีความบาง หรือหายไปจากกรรมพันธุ์เนี่ยครับมีความเส้นใหญ่และอ้วนขึ้นครับขั้นตอนในการทำ Cell Regen นะครับก็คือเราจะเจาะเนื้อเยื่อจากท้ายทอยครับออกมาประมาณ 3 จุด จุดละประมาณ 2 มิล เวลาเราเจาะออกมาได้แล้ว เราจะได้ชั้นหนังกำพร้า หนังแท้ ชั้นไขมัน เซลล์รากผมแล้วก็ตัวเส้นผมอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ทีนี้เราก็เอาเซลล์พวกนี้เอาทิชชูพวกนี้นะครับมาใส่ใน chamber ที่เราเรียกว่า Regenera chamber นี้จะทำหน้าที่สกัด progenitor cell ที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของการรักษาเส้นผมออกมาครับ เราก็จะนำเซลล์พวกนี้ครับกลับไปฉีดในหนังศีรษะ ในจุดที่มีความบางจากกรรมพันธุ์หรือความบางจากอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้ผมเราสามารถมีการแบ่งตัวได้ดีขึ้น กระตุ้นรากผมใหม่ แล้วก็ทำให้ผมเส้นใหญ่และอ้วนขึ้นได้ครับ โดยที่โปรแกรมนี้นะครับเหมาะกับคนที่ยังมีรากผมอยู่ ไม่ใช่จุดที่ไม่มีรากผมเลยทำให้ผมที่ยังมีอยู่เดิมเนี่ยเส้นใหญ่ขึ้นครับ ข้อดีของการทำโปรแกรม Cell Regen นะครับก็คือการดูแลตัวเองหลังทำง่ายมากๆ หลังจาก 24 ชั่วโมงไป เราสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ 100%เลย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การโดนเหงื่อ หรือการเล่นกีฬาครับ ส่วนการดูแลตัวเองนะครับ หลังจากทำโปรแกรม Cell Regen ง่ายมากๆเลย เราจะมีให้งดสระผมแค่ 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็คือสระผมได้ตามปกติ 100%เลยครับ